สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้เราพามาดูหนูน้อยครับ หนูน้อยหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนจะเข้าสองเดือนครับ นี่เลย โอ้โห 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 เดี๋ยวผมเปิดแฟลชแป๊บนึง นี่ครับ โอ้โห ตัวไวเหมือนกันนะเนี่ย นี่เดือนกว่าครับ จะเข้าสองเดือนละ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสองเดือน นี่ครับ เราก็ช่วยอาหารกับข้าวโพด มัน แล้วก็หญ้าครับ นี่ครับ ขนเริ่ม เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ หลังจากที่เราเคยถ่ายให้ดูตอนนั้นมันแบบเล็กอยู่ครับ ตอนนั้นประมาณหนึ่งเดือนครับที่ผมแยกออกจากแม่ นี่ก็เกือบสองเดือนละ ตัวนี้น่าจะเจริญเติบโตไวกว่าเพื่อน ดู ดูขนครับ ขนดำแล้วครับ บางตัวก็ยังเป็นขนนวลๆอยู่นี่ครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับเป็นขนนวลๆอยู่ หนูการเจริญเติบโตมันไม่ไม่เหมือนกันนะ นี่ครับ บางตัวโตช้า บางตัวโตเร็ว อาหารเขาวันนี้ก็จะเป็นหัวอาหารปลาดุกผสมกับข้าวโพดครับแกะเม็ด นี่ครับ รุ่นนี้ก็เดือนเดือนเกือบสองเดือน ไม่แน่ก็สองเดือนครับ ผมจำไม่ได้ไม่ได้เขียนไว้เนาะ เราเอามารวมกัน เนี่ยครับ พี่ๆท่านใดที่มีข้อคิดดีๆ หรือว่าคำแนะนำเกี่ยวกับหนูที่ว่า เลี้ยงยังไงให้โตเร็วเลี้ยงยังไงให้ให้ขยายพันธุ์ไว ช่วยแนะนำในใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานกับคนเลี้ยงหนูรุ่นรุ่นใหม่ครับ เนี่ยครับ บ่อนี้ ก็ใหญ่ไวเหมือนกันนะครับ หลังจากคลิปนั้นที่ผมถ่ายหนูหนึ่งเดือนลงไปก็ตัวเล็กนิดเดียวครับ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรุ่นสองเดือนจะสามเดือนนะ แยกเพศได้แล้วล่ะ เท่าที่ผมจับดูก็มันแยกเพศได้แล้วแต่มันก็ยังกึ่งๆ ยังไม่พร้อมผสมพันธุ์เนาะ เดี๋ยวฝากพี่ๆทุกคนที่เข้ามารับชม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่อง YouTube ไว้หน่อยนะครับ มีคำแนะนำดีๆก็แนะนำหน่อยนะครับว่าต้องทำยังไงให้มันโตไวหรือว่าทำยังไงให้มันไม่กัดกันอะไรอย่างเงี้ยครับ คอมเมนต์บอกต่อๆกันหน่อยครับ นี่คลิปนี้ก็หนูประมาณเดือน เกือบสองเดือนแล้วนะครับ บางบางบางตัวอาจจะเข้าสองเดือนแล้ว แต่บางตัวก็อาจจะยังไม่ถึงนะ ฝากพี่ๆทุกคน ที่เข้ามารับชมก็ กดไลค์กดติดตามไว้หน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู หนูสองเดือนคลิปต่อไปครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ